มื้อนี้มาทักทายในรูปแบบครอบครัวจ้าพี่น้อง
Ask it for a song. What? Yeah. Ask it for a song.
อืม
Oh, Alexa. Is it Alexa?
ดากไก่ง่วง Merry Christmas จ้าพี่น้อง
Where's that Alexa?
Cheers.
Cheers. Cheers.
Cheers.
Cheers. Happy Christmas.
เบื้องหลังการถ่ายทำอันนั้นน้องชายกับเมียคุณกำลังเตรียมถ่ายรูป
Ready? Are you ready?
Okay.
Yep.
Pull, pull, pull.
One, two. Is it like this?
I I win? Yeah, you won. I
Ah!
You lose.
Oh, this is how it go.
That's my present.
Oh. อันนี้กินข้าวอิ่มแล้วจ้าพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็สิมีการดึงของขวัญตอนแรกเจ้ยบ่ฮู้ว่าเอ้าอันนี้อันม้วนๆนี่มันมีไว้เฮ็ดอีหยังวะซั่นเออมันเป็นการดึงของขวัญจากเพิ่นเอิ้นบอนบอนก็สิดึงแบบนี้ค่ะ
Oh, okay, okay.
อันนั้นแนวเปิดขวดนั่นแม่แม่ย่าเพิ่นได้เด้อก็เลยขอเพิ่นบอกว่าเออมันเหมาะสำหรับฉันว่าอันเจ้าของมากินเบียร์นะบัดนี้ก็เลยถึงตาเจ้ยกับแฟนแฟนขอเล่นนำอันนั้นคือแขนผัวแล้วค่ะแขนผัว โอ้ดึงแห้งโพดย้อนว่าแห้งหลาย โอเค ดึงไปดึงมาผัวชนะค่ะผัวได้ไพ่อันสีหน้าตอนนั้นคือเข้าใจว่าเจ้าของชนะได้นั่นนั่นสีหน้านางนางคือว่าเป็นของนางเต็มที่เลยของสันของสัน มันก็สิมีหมวกหมวกให้ทุกอันค่ะ อันนี้เขาเอิ้นหมวกคริสต์มาสคริสต์มาส
Like this?
เออนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยพยายามใส่ได้นางเนี่ยพยายามใส่ใส่ไหนก็ใส่บ่ได้ปึกเนาะพี่น้องบ่บ่เคยเล่นบ่เคยหยังสินะแม่ย่าก็พยายามใส่เต็มที่เพิ่นก็เลยอ๋อ
Wow.
คือเป็นหุ่นหวยหน่วยตาแท้ว่าเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยได้ถอดเอาของเพิ่นให้เจ้าของจ้า
Sorry.
อันนั้นพี่น้องเป็นคริสต์มาสที่เจ้ยมี
Perfect like this.
ความสุขแฮงก็คือแบบว่าบ่เคยม่วนปานนี้บ่เคยดึงของขวัญแบบนี้นะคะ เออ คือชอบมากบัดนี้ <laughs> อันสมมุติว่าเจ้าของเป็น Miss Universe เด้โอ้ยนางนี่บ่เบิ่งเบ้าหน้าเจ้าของเป็นตาลิโตเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องนั่นล่ะก็มีแม่ย่ามาเยี่ยมแม่ย่าที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลียค่ะผัวเป็นตากล้องค่ะ แล้วก็มีน้องไส้น้องไส้ผัวแล้วก็น้องสะใภ้นะคะ ทุกคนกันเองน่ารักน่ารักเหมือนอันนี้คือตอนหูว่าอ้ามันบ่แม่นของเจ้าของแล้วก็เลยทำท่าคืนผัวไป อันนี้ก็เลยตาสองผัวเมียค่ะน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
What do I get?
ฮาละตามนั่นเลย ทุกคนน่ารัก happy ขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆคนนะคะหันละรักรัก love love มาทักทายเพื่อได้หอมปากหอมคอจ้าพี่น้องฮักเด้อคือฮอด จุ๊บจุ๊บ
Come in.
อืม อ่ะ
Come in a bit.
One, two, three.
She's addicted now.
Oh, yeah.
Congratulations.
<laughs> Picking up clippers.
It's my job. He always ask me. It's my job.
And look, you won.
เอ้ยตบท้ายกับรูปครอบครัวจ้า Love love.